เราจะต่อไปที่พิกัดเท่าไหร่นะ-89ใช่ไหมฮะโอเคฮะเราก็จะต่อไม่เอาเย้ว้ายน่ากลัว แล้วข้างล่างมันเป็นอะไรมันเป็นน้ำส้มนะฮะมันเป็นน้ำส้มมะโกะน้ำส้มลูกชิ้นยักษ์อะไรอย่างเงี้ยน้ำส้มที่กินไม่ได้เข้าใจไหมฮะลงไปแล้วตายแมว ยังไม่ถึงนะฮะโอ้ยไก่นะเนี่ยฮะว้ายมันมาแล้วหลบมันมาแล้วว้ายตายตายสองตัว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 ไม่เอาอ้ายว้า ฝากไว้ก่อนเถอะโอ้ยมันมาแล้วใหญ่ไหนมันมาว้า
นี่โหช็อต <laughs> เฉาะกลางอากาศเลยครับนี่ครับเราจะเฉาะลูกชิ้น
ไปลงไปแล้วว่าไม่นะหายไปไหนละ ว้านี่แน่นี่แน่นี่แน่เอ้ยทำไมไม่โดนนะทำไมไม่โดน ดีดีดี ดูมันหลบดูมันหลบดูมัน ยาย
เอาละครับเพื่อนมาอีกแล้วเพื่อนมาอีกแล้ว เราลำคาญน้อยอย่าง สูง
ยายอุ้ยเกิดซึ่งหน้าเลยเกิดซึ่งหน้าเลยไอ้เจ้ามาโกะและก็เอ้ยหายไปไหนละไป โอ้ยเอาสวัสดีครับเอา ชีวิตเนาะชีวิตโอ้หลายตัวเลยหลายตัวเลยมันเป็นพื้นที่ที่ว่าแบบ 2 in 1 เลยเข้าใจไหมฮะคือเลวร้ายกับเลวร้ายมาเจอกันคือ
เร็วร้ายนั่นแหละ เข้าใจหรือยังคือมันแบบอยากจะเกิดมันก็เกิดแบบนี้
ทฤษฎีเดิมก่อสร้างไปไม่ต้องไปสนใจมันก็ฉันไม่สนใจแล้วยังไงอะไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉัน <laughs> เอาละครับตอนนี้เราเกิดประสบอุบัติเหตุ เรามีปัญหาเรามีปัญหาแล้วฮุสตัน <laughs> เรามีปัญหาแล้วทฤษฎีนั้นใช้ไม่ได้ <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้ย เราจะไม่ทนอีกต่อไป
มาอีกแล้ว
โอเคครับมันไม่มัน กระจกวางต่อไปฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะวางกระจกไปฮะโอ้ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆฮะมันไม่มี มันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะฮะตอนนี้ผมโอ้ย <laughs> มันมีอะไรเกิดขึ้นโอเคมันมีอะไรเกิดขึ้นโอ้ยกระจกผมพังหมดแล้วมั้งเนี่ยเราจะไม่ดูนะฮะ โอ้ โอ้ยโอ้โห3-4 ลูกโอเคครับมันมีอะไรเกิดขึ้นฮะผมไม่โกหกแล้วฮะตายเธอขอร้องเรารำคาญนายแล้ว กระจกตายอีกแล้วไอ้ อย่า นายอย่ายุ่งกับกระจกเราเข้าใจไหมโอ้โหปากกาโฮในระดับ High Definition <laughs> มีกระจกมันก็เพลาอุ้ยนึกว่าเครื่องบินลงไม่ต้องหันหลังมานะไอ้เจ้าลูกชิ้นยักษ์โอ้โหถ้าจะขนาดนี้นายไม่ขี้ใส่หัวเราเลยล่ะฮะ โอ้โหสองตัวลุมตอมเราโหขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอไม่เอาโอ้ เห็นหรือยังปากกาโฮเกิดในทางเดินของเราด้วย
ไปแล้วบ๊ายบายไม่อยู่แล้ว ผมไปแล้ว
ไม่เห็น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 เฉาะ เฉาะเลย